หนึ่งสองสาม
อาบน้ำกัน เอาอีกเอาอีก
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโฟกัสนะครับมื้อนี้นะครับเฮามา เล่นน้ำนะครับ นี่ เฮาก็ได้เตรียมพร้อมแล้วครับ แต่ว่าเบิ่ง สภาพแล้วนี่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับ ว่าโอกาส รถคันหนึ่งสิผ่านมานี่ ค่อนข้างที่จะ สูงมากนะครับ <laughs> ทีมงานเราพร้อมนะครับอุ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้ว คุณน่ะ พี่มาแล้วโอ้โหอยู่นี่นะเด็กๆนะ ไม่ออกไปนะเด็กๆนะ โอ้โห โอ้โห
พี่ไม่จอดป่ะ
พี่ไม่จอด หนึ่งสองสาม โอ้โหพี่เปียกหมดเลย โอ้โห ไงคะ รู้สึกยังไงคะ อุ้ยรถใหญ่มาเข้า
ใหญ่มาหลบลูก
หลบหลบหลบ รถใหญ่มาหลบค่ะ จ้า จ้า จ้า
ไปด้วยกัน
อู้รถวิ่งมาอีกแล้ว
เอาไปจาน
จ้า
รถเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยคนอ่ะ โอเค เข้าร่มก่อนไหมคะเด็กๆ โอ้โห เอาไปหดยายนางไป ไปหดยายนางเร็ว โอ้โห
รถเลย ปัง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  ยิงยิงเลยปังปัง
โอ้โห ว้าย ไปหดยายนางเร็วไปโอ้รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วเร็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 วรถพ่วงมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวถอยเลยยิงเลยปัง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  เปียกหมดเลย เปียกหมดเลยไหมคะ ไม่ยิงไม่ยิงใส่กล้องโนโน หืม ว่าจะทำอะไรคะ
โอเค
อู้ ไปหมดเลย โอ้โหเด็กๆเฮ้ยเด็กๆกำลังจะตักน้ำโอ้รถอะไรคะโอ้โหหนักมากเลย โฟกัสจะยกได้หรือไม่นะ หนักไหมคะ หนักมาก เอ้ย อู้
หนังตักเลย
โอ้โหถังบิ๊กไหมคะ ถังบิ๊กมาก ไป ชั่ว เปียกหมดเลย เอาไปรถยายนางอ่ะตักไปไปถือ ไป
หนังเลย
อ่ะไปรถยายนางกับยายทวดไป ชุ่มเรียบร้อย <laughs> รู้สึกเป็นไงคะ
มาก
ฮะ One two three go วู้
เรียนค่ะ
เออ
จังหวะ ฉาดน้ำกัน
เอ้ ย
ฉาดน้ำกัน
เอ้ย
ฉาดน้ำกัน ฉาดน้ำกัน เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาใหม่เอาใหม่เอา
เอ้ ย เอ้ย
ฉาดน้ำกัน
เอ้ย เปียกหมดเลย
เย็นไหมคะฉาดน้ำกันเลยเอา
ขวาน
ชั่ว
เรียบร้อยเพื่อนนะ เปียกมันนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ขวาน
เอาใหม่เอาใหม่ชู
วู้
สนุกไหมคะ สนุกไหม สนุกไหม สนุกค่ะ สนุกค่ะโอ้ยโอ้ย
ขวาน
จ้ะ ปะ
สวยจังเลยค่ะ
สวยจัง
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่ออะไรแม่มนค่ะ เอารถคุณปู่เอาคุณตาด้วยเอาคุณตาด้วย
แล้วคุณปู่ด้วยค่ะ
เก่งมากค่ะเก่งมากคนสวย
ขอบคุณครับ พี่พากันไปไหนกันนะ
เอาที่เป็น หาผู้ใหญ่ขาย
อ๋อหดเจ้าของเองมานะอ๋อหดเจ้าของเองมานะเอาหดเจ้าของเองมานะ โอ้ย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 
กดตัวเองเลย กดติดตาม
ช่องไหน
พูดโฟกัสพูดสวยๆหน่อยเร็ว1 2 3
อย่าลืมกดติดตามช่องไอด้วยนะคะ
อย่าลืม ช่องใครนะครับ ช่องน้องโฟกัสเหรอครับผม ไหนพูดอีกทีหนึ่งได้ไหม
อย่าลืมกดติดตามช่องไอด้วย
โอเคครับกดตรงไหนครับผม โอเค
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สาธุ